ในลำดับต่อไป เป็นเวลาปฏิบัติธรรม คือสมาธิภาวนา การทำใจให้สงบ ชื่อว่าสมาธิ สมาธิเมื่อเกิดขึ้นกับจิต ทำให้จิตตั้งมั่น คือมีอารมณ์เดียว โดยสภาพจิตใจของบุคคล แต่ละขณะ ย่อมผันแปรเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ นึกอย่างนี้อยู่ไม่นาน แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นนึกอย่างอื่น นี่เรียกว่าใจไม่แน่วแน่ ใจไม่แน่วแน่นั้นย่อมไม่มีพลัง คือพลังแห่งปัญญา จะไม่เฉียบแหลมคม รู้ลึกตลอด หรือรู้แจ้งเห็นจริงได้ เพราะสภาพของใจที่ ไม่แน่วแน่ไม่มั่นคง พร้อมทั้งทำให้จิตใจ โอนเอ็นไปตามอารมณ์ต่างๆ ชอบง่ายเบื่อง่าย ดีง่ายร้ายง่าย มักจะเป็นสภาพอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้น ความประพฤติของบุคคลจึงรุ่มรุ่มดอนดอน เขาจึงรวมเรียกว่าปุถุชน คือชนที่ ยังถูกกิเลส บังคับบัญชาอยู่ ถ้าผู้ที่มีการฝึกฝนอบรมจิตของตนให้สงบได้บ้าง แม้ไม่มาก ก็ทำให้เกิดปัญญารู้ดีรู้ชั่ว มีหิริโอตตัปปะ เกลียดกลัวต่อความไม่ดีงาม ถึงแม้ไม่ตลอดรอดฝั่งแต่ความดีก็ยังมากกว่า สิ่งที่เป็นบุญมากกว่าเป็นบาป เรียกว่ากัลยาณปุถุชน คือปุถุชนที่มีความดีมากขึ้น จนฝ่าจิตใจของบุคคล ที่จะเกิดความแน่วแน่มีปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริง ขจัดกิเลสอันใด กิเลสอันนั้นไม่เกิดกลับขึ้นมาอีกตั้งแต่พระโสดาบันไป จึงเรียกว่าอริยชน ได้แก่ภูมิธรรมถึงโลกุตตรธรรม สภาพของจิตที่จะเจริญรุ่งเรืองดังกล่าวมาแล้วนั้นได้ ต้องอาศัยพลังของสมาธิเป็นพื้นฐาน ผู้ที่ฝักใฝ่ในการภาวนาทำสมาธิ พึงพยายามทำจิตของตนให้ตั้งมั่น ให้อยู่ในคุณความดีคือถ้า ยังอยู่ในระดับของสมาธิไม่ได้ ก็ให้อยู่ในระดับของคำภาวนา ภาวนาว่าพุทโธก็ให้จิตอยู่ในระดับนี้อย่าให้ตกต่ำไปเป็นอกุศล พระอริยะพระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ทั้งปวง ท่านมีวาระจิตปกติ มีสมาธิเป็นวิหารธรรม มีฌานเป็นวิหารธรรม จิตของท่านไม่ตกต่ำไปฝ่านี้ เมื่อจิตอยู่ในสภาพนี้ จึงทำให้ปัญญาความเฉลียวฉลาดความรู้แจ้ง กระจ่างอยู่กับจิตอยู่เสมอ เพราะพื้นฐานแห่งความดีงามซึ่ง พระบรมศาสดาทรงเปรียบเทียบเหมือนนครคือเมือง นครหรือเมืองใดเมืองหนึ่ง เมื่อถูกข้าศึกล้อม พระเจ้าแผ่นดินซึ่งบริหาร เมืองนั้น ก็ย่อมฝึกทะแก้วทหาร อยู่ในเมืองนั้นให้เกิดความเข้มแข็งชำนาญในการใช้อาวุธ เมื่อมีโอกาสก็เปิดประตูเมืองส่ง ทหารเข้าไปสู้กับข้าศึกศัตรูที่ล้อมเมืองอยู่ ได้ผลแพ้ชนะประการใดหรือทหารอ่อนเพลียแล้ว ก็ถอยกลับเข้ามาในเมืองแล้วก็ปิดประตูเมืองเสีย พักผ่อนและฝึกอบรมให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น ฉันใด จิตก็เหมือนกันพักอยู่กับสมาธิ เมื่อสมาธิเข้มแข็งแคล่วคล่องดีแล้วใช้ปัญญาพิจารณาฟาดฟันกิเลสคือราคะโทสะโมหะ ครั้นเมื่อพลังแห่งสมาธิและปัญญาอ่อนลง ก็สงบมาตั้งอยู่กับสมาธิอบรมสมาธิให้เข้มแข็งขึ้น ใช้ปัญญาให้เฉียบแหลมขึ้น แล้วก็ตั้งหน้าปราบปรามอาสวะกิเลสกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะ ซึ่งเปรียบเหมือนกับดังนครดังได้กล่าวมาแล้ว เพราะฉะนั้นสมาธิ นอกจากจะเป็นกำลังส่งให้ถึงปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงแล้ว ยังเป็นพื้นฐานตั้งมั่น ของจิตใจ ขณะที่พิจารณาอยู่ถ้าจิตไม่อยู่ในความตั้งมั่น จะเปลี่ยนแปลงโอนเอ็นไปตาม เรื่องต่างๆ ส่วนจิตที่ตั้งมั่นอยู่กับสมาธิ จะทำให้ปัญญาที่พิจารณานั้นอยู่ในแนวเดียว เหมือนไฟฉาย ที่มีดวงกลมเป็นจุดเล็ก เมื่อส่งไปทางใดก็พุ่งตรง กระแสความแรงก็พุ่งตรงไปตามนั้นทำให้เห็นได้ไกล ถ้าไฟฉายดวงใดที่ไม่มี ความรวมของกระแสไฟ พร่าและกระจายอยู่ การส่งก็ไม่ได้ไกล ปัญญาก็เช่นเดียวกัน พึ่งพาอาศัยสมาธิเป็นกำลัง การที่จะฝึกจิตให้เป็นสมาธิ ด้วยอุบายต่างๆโดยใจความที่สำคัญ ก็คือหนึ่ง ละอารมณ์หรือชำระอารมณ์ของจิต ที่อยู่ในอกุศลธรรมอันใด คือนิวรณ์ นิวรณ์คือกามฉันท์ความพอใจรักใคร่ในรูป พยาบาทความโกรธแค้นขัดเคือง อาฆาต ถีนมิทะ ความมีจิตหดหู่ ท้อถอยเบื่อหน่ายอิจฉาระอาใจ อุทธัจจะความจิตฟุ้งซ่าน ไม่แน่วแน่เป็นหนึ่งลงได้ วิจิกิจฉาสงสัยลังเลไม่แน่ใจ ทั้งห้าอย่างนี้ยังแบ่งเป็นอย่างละสามประเภท คืออย่างแรงอย่างหยาบ อย่างกลางและอย่างละเอียด ทั้งกามฉันท์ทั้งพยาบาททั้งถีนมิทะอุทธัจจะวิจิกิจฉา มีทั้งอย่างหยาบอย่างกลางและอย่างละเอียด อย่างหยาบก็พอจะเห็นได้รู้ได้เช่นอารมณ์กำลังหงุดหงิด มีความโกรธก็อยู่ในเครือพยาบาท ก็ต้องชำระอารมณ์ที่หงุดหงิด ที่ไม่ชอบใจอะไรนั้นให้สงบเสียก่อน ให้หายไปเสียก่อน เหมือนกับว่า กระดานดำที่ครูสอนนักเรียน ขีดเขียนข้อความอันใดไว้ ครั้นเมื่อไม่ต้องการใช้แล้วก็ต้องลบ ออกให้สะอาดเสียก่อน จิตที่กำลังถูกพยาบาทเป็นต้นก็เช่นเดียวกัน ต้องลบ ด้วยคุณธรรม คือนึกถึงความดี มีเมตตาธรรมมีกรุณาธรรมต่อกัน ให้มากๆจนเกิดความสงสารสมเพช จิตก็จะรับภาวะอันนั้นไว้แทรกซึมเข้าไปในความรู้สึก คือสภาพของจิตที่นึกที่คิด พยาบาทก็จะหายไปแม้อื่นๆก็เหมือนกัน ชำระจิตใจนั้นไว้ก่อน อันหนึ่ง พึงใช้ปัญญาพิจารณาธรรมะที่เกิดความสังเวช ในบางครั้ง นิวรณ์อย่างละเอียดซึ่งสุขุมอยู่ในจิตใจ มีเหมือนไม่มี แต่เมื่อบำเพ็ญภาวนาก็แล้วเกิดมาฝางหรือเกิดความไม่สงบ นี่เรียกว่ามีเหมือนไม่มีคือเวลาไม่ภาวนา นิวรณ์เหล่านั้นกิเลสเหล่านั้นไม่เกิดพอภาวนาเข้าก็เกิด เช่นเวลาอยู่ธรรมดาไม่ง่วง พอมาภาวนาพุทโธพุทโธเกิดความง่วง คอยฝางจิต ก็ต้องหาวิธีแก้ไข โดยทั่วๆไปนอกจากแก้ไขแล้ว พึงใช้ปัญญาพิจารณาให้เกิดสังเวชธรรม ความสังเวชธรรมคือความสลดใจ ในสังขาร นั่นคือ เป็นชนวนที่จะให้เกิดความสงบ เช่นพิจารณาว่าเราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย นึกถึงความตายให้มากๆและเทียบดูกายของเราเอง สมัยก่อนเราเคยเป็นเด็ก เป็นหนุ่มเป็นสาว เป็นกลางคนและเป็นคนแก่เฒ่า ใกล้ความตายเข้ามาทุกทีทุกทีทุกที ความตายใกล้เข้ามาแล้วเหมือนกับ เราถือท่อนไม้ที่ติดด้วยไฟ เดิมที่ก็อยู่ยังห่างมือไม่ร้อน คันติดนานวันเข้านานเวลาเข้าไฟก็ใกล้มือเข้ามาทุกที ความร้อนก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ความแก่เพิ่มขึ้นความเจ็บมากขึ้น จนทนไม่ไหว ก็ต้องตาย ความตายใกล้เข้ามาทุกที หนีความตายไปไม่พ้น จะมีกำลังความสามารถ ทางพวกพ้อง ทางวัตถุ หรือทางยศถาบรรดาศักดิ์ สักเพียงใดก็ตาม เกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ไม่มีใครห้ามกันไม่ได้ เป็นสภาพของความเป็นจริงอยู่อย่างนี้ นึกว่าเราต้องตายแน่ๆเมื่อเราจะตาย ลูกที่เคยอยู่กับเรา ก็อดสงสารลูกไม่ได้ หรือสิ่งของต่างๆที่เคยอยู่ในอำนาจของเรา ก็สิ้นสูญขาดจากกรรมสิทธิ์จากเราไป และไปแล้วไม่ได้กลับ ไปแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะไปเจอกับอะไร เจอกับใครบ้าง ไม่ได้กลับมาอยู่กับลูกหลานพี่น้องยังเป็นอย่างเดิมอีก ความตายจึงเป็นความพรากขาดจากกัน ไม่มีหนทางใดหนทางหนึ่งแก้ นึกถึงความตายแล้วใจจะสลด ใจสลดนั้นเป็นอารมณ์ที่จะเกิดสมาธิ อารมณ์ของจิตที่สลดใจสลดนั้น พึงทำจิตให้เป็นกลางในขณะนั้น ไม่ยินดีไม่ยินร้าย ประการที่สองแล้วก็ทำใจให้เบา เมื่อทำใจให้เบาดีแล้ว ประการที่สาม ตั้งสติ ระลึกอยู่ที่จิตเบานั้น ให้จิตนึกว่าพุทโธ เร็วก็ได้ช้าก็ได้แล้วมีสติคุมไว้ คุมไว้ต่อต่อต่อเนื่องกันไปอย่างนี้ จิตที่เบา ใกล้สมาธิ จิตที่นึกแต่พุทโธนึกอยู่อย่างเดียวมีสติคุมไว้ ไม่นึกอย่างอื่น จะเป็นหนทางให้จิตเข้าสู่สมาธิ ขึ้นอยู่กับความระวัง ของจิต ของสติ ถ้าสติระวังรอบคอบ พอความสงบเกิดขึ้น ถ้าตื่นเต้น เดี๋ยวเดียวก็จะหายไป หรือกลัว เดี๋ยวเดียวก็จะหายไป ถ้าความสงบเกิดขึ้น มีสติคุมอยู่เฉยๆ เป็นกลางอยู่อย่างสม่ำเสมอ สมาธิก็จะนานหน่อย ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ ขึ้นอยู่กับอารมณ์ที่สติของเราจะคุมได้ ท่านสอนไว้ว่าประการที่สี่ถ้าสมาธิเกิดขึ้นแล้ว จำไว้ดีเวลาสมาธิจะเกิดขึ้นนั้นเราตั้งจิตไว้อย่างไร ระวังจิตไว้อย่างไร สมาธิเกิดขึ้นแล้ว ก็ตั้งจิตไว้อย่างนั้นอย่าให้จิตเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ถ้าจิตเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นสมาธิก็จะหายไปหรืออยู่ไม่ได้นาน เหมือนกับว่า เราพบคนที่เป็นมิตร ตีสีหน้า กลางกลางไว้ไม่ยินดีไม่ยินร้าย ไปพบคนที่เป็นศัตรู เราก็ตีสีหน้า เหมือนไม่ใช่ศัตรูกลางกลางไว้ มิตรหรือศัตรู พบกันเมื่อใด ก็วางเฉยวางกลางกลาง ไม่สะทกไม่สะท้านไม่หวั่นไม่ไหว รักษาจิตไว้อย่างนี้ได้ เมื่อสมาธิเกิดขึ้นจะทรงอยู่ได้นาน แท้จริงคนภาวนานั้นสมาธิย่อมเกิดขึ้นเรื่อย แต่เกิดแล้วดับเกิดแล้วดับเพราะรักษาอารมณ์ คือความเป็นกลางไม่อยู่ ต่อเมื่อรักษาอารมณ์คือความเป็นกลางอยู่ ครั้งใด สมาธิก็จะนานหน่อย ลักษณะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจน้อมจิตของตน พิจารณาใจของตนปล่อยวางนิวรณ์ให้หมด นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นึกถึงธรรมสังเวชให้เกิดขึ้นกับจิต แล้วก็ตั้งใจภาวนาด้วยความมีสติไม่หวั่นไหว ปฏิบัติจนจิตจะสงบตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป